สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง มายเมย์ แคนดี้ นะคะ วันนี้เราก็พาทุกคนนะคะไปรีวิวบ้านของเรานะคะเพราะเราเพิ่งไปอัปเดตมานะคะที่จริงอันนี้อาเกมนี้นะคะยังไม่ได้อัปเดตอะไรหรอก แต่ว่าเราแค่จะพาทุกคนนะคะ ไปดูบ้านเพราะเราก็ได้แบบไปจัดเติมบ้านไปนะคะอะไรอันนี้ก็จะเป็นโรงรถเราสามารถลงรถได้ อันนี้ก็ที่จริงอันนี้นะคะ เราไม่ได้เป็นแบบรถนะคะ มันจะมีที่จริงมันก็มีให้ มันก็มีเอามาให้นะทุกคน แต่ว่า รถที่เราชอบน่ะ มีประมาณห้าคันเนาะ ก็มีคันนี้ คันนี้แล้วก็คันนี้ แล้วก็เป็นอีกคันหนึ่งอะค่ะ ที่มันจะเป็นสีดำๆเนาะ ทุกคนคงรู้เนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพ เดี๋ยวทุกคนต้องไปโหลดเกมนี้มาให้นะคะ ทุกคนต้องไปโหลดเกมนี้มาเลยนะ เพราะเกมนี้แบบสนุกจริงๆนะทุกคน ไปเข้าบ้านกันต่อ ตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะแบบ เราเพิ่งไปเปลี่ยนสีใหม่นะทุกคน สามารถกดเปลี่ยนสีได้เลยตรงนี้ ตรงนี้เลยนะทุกคน ตรงนี้จะเป็นตรงนี้เลย ตรงนี้กดเข้าไป บางอันนะคะ มันก็จะไม่ให้เราเปลี่ยนสีเนาะ อย่างเช่นบ้านเราก็ไม่ให้เราเปลี่ยนสี อันนี้สามารถล็อกได้เหมือนกันนะ มันล็อกจากด้านในนะคะ ล็อกจากด้านในเปิดได้เลยอ่าทุกคน ตรงนี้นะคะเราก็ไปต่อเติมเพิ่มแล้ว ตรงนี้ก็จะแบบทำเป็นสายเล็กๆ อันนี้ทำเป็นสายใหญ่แบบนี้ ดีลึกมากเลยทุกคน ขออภัยเสียงก่อนค่ะ เพราะตอนนี้เป็นหวัดอยู่นะ โรงเรียนใครสอบแล้ว โรงเรียนนี้ยังไม่สอบเลยค่ะ สอบวันที่สามสิบกรกฎาคม สามสิบแล้วทุกคน สามสิบโรงเรียนใครสอบแล้วว่าคอมเมนต์มาได้นะ ไป เราจะพาไปดูชั้นสองต่อค่ะ ไปกันเลย อันนี้ก็ถ้าเราทำคลิปซ้ำๆก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะแบบทำเราเป็นแบบ เออทำเป็นเปลี่ยนสีมาแล้ว ประตูนี้เปลี่ยนสีไม่ได้ทุกคนเห็นไหม เปลี่ยนสีไม่ได้นะ นี่ทุกคนขออภัยนะทุกคน โฆษณามา โฆษณามาแล้ว แล้วก็กดคำว่าปิดเลยนะคะ กดปิด แล้วเราก็จะได้รับเงินฟรี นี่เราก็จะได้เงินมาเพิ่มนะคะ ก็จะได้เงินมาเพิ่มแบบนี้อ่ะตรงนี้เราก็ไม่เปลี่ยนสีเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะเปลี่ยนสีตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่อันนี้เปลี่ยนสีไม่ได้ เอ้า อัน อันนี้เปลี่ยนสีได้นะคะ แต่พอเรากดเข้าไปแล้วมันจะไม่ให้เรามีเปลี่ยนสีเนาะ ใช่ อันนี้ดูสิเปลี่ยนสีได้ไหมอันนี้ก็เปลี่ยนสีไม่ได้ค่ะทุกคน นี่ อันนี้อันนี้เราก็ไปทาแบบ ทำปรับเปลี่ยนรูป อันนี้เราก็ทาแบบแบบสีเหมือนกัน อันนี้เราก็ไปวาง iPad มาเพิ่มนะคะ วาง iPad ตรงนี้แล้วเราก็จะทาไปแบบ rockstar rockstar นะคะถึงเป็นหวัดก็สู้ตา สู้ตายอันนี้ก็ไปแปะเสียแบบนะทุกคนทุกคนมองไม่ออกหรอก เออ อันนี้เราก็ไปทำแบบไปปรับแล้ว อันนี้ก็ในห้องน้ำยังเหมือนเดิมนะทุกคนในห้องน้ำยังเหมือนเดิมนะ ในห้องน้ำยังเหมือนเดิมนะทุกคน ไป ไปดูด้านนอกกัน แล้วเราก็ได้ไปซื้อปืนใหม่ค่ะ แต่ปืนอันเก่ายังอยู่นะปืนอันเก่ายังอยู่นะทุกคน ตอนนี้เรามีปืนสามอันแล้วนะคะปืนยาวหนึ่งปืนสั้นสอง อะไร อันนี้เราล็อกอยู่นะคะแล้วก็อุ้ยทุกคน เฮ้ยเราโดนยิงเราดูดิโอ้โหเงินเราอะ ไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะ เราได้ทำการล็อกแล้วเราก็ได้รับเงินตัวเองกลับมาเหมือนเดิม แต่พอเราเอาอันนี้นะคะ คือเราคือตอนนี้มันจะมีเทศกาลไว้ยิงโคนอะแบบเขาอัปเดต ยิงไปเลยค่ะยิงคืนค่ะยิงกลับยิงคืนนะคะลูกว้ายทุกคนเงินเงินเก็บเงินเลยค่ะเก็บเงินเลยฮ่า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  นี่ไงทุกคนคันนี้แหละคันนี้แหละที่เราที่เราชอบอ่ะ มีประมาณสี่คันที่เราชอบคันนี้แหละ คันนี้ด้วยคันนี้แหละที่เราชอบคันนี้แหละ คันสีดำคันนี้แหละค่ะทุกคนที่เราชอบด้วยแต่ว่า มันไม่สามารถเอาได้นะทุกคนที่จริงมันเอาได้นะแต่พอแบบ ถ้าเราเอาไว้เดี๋ยวนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้อ่ะอันนี้อ่ะ ลงมาเดิม อ้าว นี่เห็นไหมถ้าติดเราก็เอาได้นะทุกคนเอาเอาเราเอาได้แต่พอเรากลับไปจอดที่โรงรถ โรงรถอะที่จริงจอดจอดที่โรงรถก็ได้นะทุกคนแต่ว่า เราจอดตรงนี้ ก็ได้ พอจอดตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราพอไปไกลๆ เดี๋ยวก่อน เราจะทำแบบในชีวิตประจำวันหรือไม่ก็เข้าบ้านอะทุกคน เฮ้ยทุกคนมันหายมันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วค่ะทุกคนเห็นไหม มันเลยไม่สามารถเอาได้นะทุกคน มันเอาไม่ได้นะ ใช่มันเอาไม่ได้อะทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว เดี๋ยวบ้านแล้วเราก็จะหาไปยิงคนกันนะ แต่เพิ่มเสียงก่อนที่ เพิ่มเสียงให้ทุกคนได้ยินได้ได้ยินเสียงปืนอ่ะ ได้ยินเสียงปืนจะเป็นแบบนี้นะ เสียงไปหวัดนะคะทุกคนอาจจะไม่ได้แบบ เฮ้ยสวัสดีรถมอเตอร์ไซค์แล้วคะแล้วก็ไปอาหารเลยเนาะ เราจะบอกว่าเกมนี้เราชอบมากค่ะทุกคนคือมันแบบ ไอแบบไหลมาก อ่ะทุกคน อาจจะบอกว่าช่วงนี้ทำไมถึงแบบ ไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับเกม Avatar World นะคะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้เล่นแล้วเนาะเวลามีอัปเดตอะไรเราก็ไม่ได้ อัปเดตอะไรก็เข้ามาเล่นอยู่นะแต่เราแค่ไม่ได้แบบ เราแค่ไม่ได้เดี๋ยวทุกคนเราแค่ไม่ได้เราหาคลิปให้ทุกคนดูนะ แต่เราก็พยายามไปอัปเดตให้ทุกคนนะคะทุกคน เดี๋ยว อ่านาทีนะคะจะได้พาไปทุกคนนะคะไปเล่นเกมมาได้นะ คือไปเกมมาได้แหละทุกคนเออเกม Avatar World เนาะเอาไป แล้วเราก็พาทุกคนคะไปเที่ยวผับร้านนี่คือทีวีซ่าของเรานะเฮ้ยทุกคน ปืนเดียวกัน <laughs> ปืนเดียวกันเฉยเลย โอ้โหดูดิ เรายิงแต่เขาไม่เก็บ คือ ดีหน่อยนะทุกคนดีหน่อยดีหน่อยดีหน่อย เราสามารถเต้นได้นะคะให้เรากดไปตรงนี้ตรงนี้เลย ตรงนี้ตรงนี้ กดตรงรูปเต้นตรงเนี้ย ไอเบียดกันสิลูก ให้เรากดไปตรงนี้นะ ตรงนี้จุ๊บ คำนี้เราก็สามารถเต้นตรงนี้ก็อะไรก็ได้มีท่าหลายท่าเลย อ่ะส่วนนี้ก็จะไม่เต้นนะคะ ทุกคนโฆษณามาอีกแล้ว รับเงินฟรีค่ะ เป็นแล้วเพิ่มขึ้นเลย เราก็จะพาแบบไปค้าขายกันละค่ะทุกคนค้าขายตรงนี้เลย เสียแผนเลย ทุกคนตรงนี้ดีเราเราทำนานจนแบบก็เหลือหนึ่งอันแล้วอะแล้วมันมีสองอันเลยแกสตรอเบอรี่มันมีสองอันอันนี้มันเหลือหนึ่งอันแล้วฉันจะทำยังไง อ้า ไม่เป็นไร สบายสบาย อ่ะทำดีก่อน ไปค่ะ รับเงินด้วยเห็นไหมตรงนี้คือเงินนะ คือ ขอโทษนะลูกพี่เอาอะไรไม่ได้ให้หนูไม่ได้แล้วอ่ะตอนนี้ก็เฉย คือแบบมันไม่ได้แล้วอ่ะลูกของหนูเนี่ย เอาของหนูพี่ไม่ทำแล้ว yes คือมันไม่ได้แล้วอ่ะหนู เอากระโดด มันกระโดดลงไปได้แล้วเราก็จะเอาเงินตรงนี้นะคะ ก็เก็บก่อนเลย แล้วก็เราก็จะมาเปิดของขวัญกันนะคะเราไม่ได้เปิดของขวัญมานานแบบนานแล้วอะ ไปเดี๋ยวนะคะทุกคนค่ะเปิด อัลบั้ม โอ้โห เดี๋ยวตายก่อน ตรงนี้เลยอะทุกคนตัวนี้เลย ตัวอยู่ตรงหน้าตัวเนี้ยเราจะเปิดกันเลยค่ะแต่พอเราเปิดนะคะแต่เปิดให้เสร็จก่อน เอาเงินก่อนดีกว่า ทุกคนดูดิมีออกมาไม่หยุดเลย เก็บปืนก่อนอย่าให้มันทำร้ายหนูค่ะคุณพี่ว้ายตายแล้วเกินเกินเยอะมาก เกินเยอะมากค่ะทุกคนตายแล้ว ส่วนตรงนี้นะคะมันก็จะให้เราเวลานะ ส่วนอันนี้เราก็ไม่ได้เปิดนานแล้วนะโอ้ทุกคนเราลดเลยแต่ว่าเงินเรายังไม่ลดนะคะทุกคน เงินเราจะไม่ลด อุ้ยเจอคนไทย เปล่าหรอกที่เขาเจอคนไทย โอเคนะคะทุกคนถ้าทุกคนอยากเล่นเกมนี้ก็เข้ามาเล่นได้เลยนะคะไปดูคลิปแรกเลยนะคะตรง เราขึ้นชื่อเกมไว้ให้นะคลิปแรกที่เราถ่ายอดีตนะคะ นะคะ แล้วก็จะเข้าเล่นเกมได้เลยนะคะ โอเคแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย